ซึ่งมันทำให้ฉันได้มองเห็นเส้นแบ่งกาลเวลามากมายที่พวกเราผ่านมาก่อนหน้า แต่ว่า มันไม่มีเส้นทางไหนเลย ที่พวกเราจะจบลงได้อย่างมีความสุข หอสมุดกริสก็คือเส้นกาลเวลาเส้นสุดท้าย และมันควรจะเป็น จุดจบของพวกเรา งั้นในช่วงเวลาอื่นที่คุณได้เห็นชีวิตของพวกเรา มันมีอะไรบ้างเหรอครับ ในช่วงเวลาอื่นนะเหรอ นายอาจจะได้เป็นข้าราชการ พนักงานบริษัท นักแสดงที่มีชื่อเสียง หรือ ฮีโร่ผู้มีอัตลักษณ์เฮ้โอ้ นี่ก็มีนะ
หมูป่าบ้าพลัง
เฮ้ ยอดพ่อครัวแห่งอิตาลี
นักเรียนการเกษตร
นักบาสโจเจีย
คุณลุงซ่อมท่อประปา
นายเคยสัมผัสคอสโมไหม
ไม่เคย
หรือแม้แต่ พาโร แห่งหอสมุดกริส ในแต่ละไทม์ไลน์นั้นนายจะเป็นอะไรก็ได้ ตามบทบาทชีวิตที่นายได้รับ แต่จะมีอย่างเดียวเท่านั้นที่นายจะไม่ได้เป็น ซึ่งนั่นก็คือ ตัวของนายเอง ฉันก็เลยมาอยู่ที่นี่เพื่อชี้นำนายไปยังเส้นทางที่มันควรจะเป็น เส้นทาง ที่หัวใจของนายได้เลือกเอาไว้จริงๆ หนังสือนี่ของนายใช่ไหม หนังสือรวมสารานุกรมไอดอลของผม ไปอยู่กับคุณได้ไงอะ
<laughs> ก็เจอตอนออกมาจากลิ้นชักพอดีอะนะ
ไหนดูซิ จะเปิดนะครับ ขออ่านหน่อยนะ นิดเดียวนะ หมดได้ครับ วิธีการเป็นไอดอล ปลดปล่อยหัวใจ เวอร์ชั่นหนึ่ง นั่นมัน เป็นเพลงแรกที่ผมแต่งเลยล่ะครับทำนองก็ยังไม่ดี ร้องก็อัปโหลดมาลง YouTube เลยฮะ แต่ว่าถ้าปล่อยเอาไว้แบบนี้ มันก็จะเป็นแค่กองตัวหนังสือที่ไม่ว่าใครก็จะไม่มีวันได้เห็นไอเดียของนาย ทางเลือก อยู่ในมือนายแล้วนะ ชีวิตน่ะ มันก็โหดร้ายแบบนี้แหละ